สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูรถพ่วงค่ะ โอ้ ตัวแม่สิเกือบคว่ำลงเลย อันนี้ก็จะออกมาเฮ็ดหยัง มาตรวจสอบสถานการณ์ค่ะ ผู้จัดการต้องมานำเธออย่าเห็นคือเลี้ยงงัวอะไรเถอะนี่ค่ะ แต่ต้องไปดูก่อนนะว่าเขาให้ถ่ายไหม เป็นเพื่อนเสียท็อปไหมล่ะ
ว่ายังดวงดีเลยเนาะว่าหม่องนี้ดินประคองหลังมันยังแข็งเนาะหรือว่าลูกมันดึงไป
อุ้ยไอ้นี่ตกใจ
เนี่ยว่าแบบ เขามาว่าถึงที่ถึงอะไร
ตรวจดูสถานการณ์ใช่มึงอะ
ต้องต้องมีรถของ
ไม่รู้เอามาทำไม
เขาเขาจะดึงหลังเลยบินน่ะ
ถึงงานแล้วครับ ถึงงานแล้วเนี่ย
เขาปลดลูกเลย
เอาไปโค้งกับเขาไว้นี่ว่า
เขาว่าปลดลูกเลย
อันนี้ไม่ใช่ปัญหา เขาไม่อยู่เขาได้ผมก็
อืม
เออเขากับบัดนี้เขาก็เอารถดึงมาทางนี้เดียว
เป็นแมนไม่ใช่ปัญหาที่มันนี่คือสลักหมดแล้ว แล้วมีเลยเอาเมียมันขึ้นคือขัดจีบพื้นอย่ามันลม
ลมลมมิแต่มันสิล่วงเลยล่ะนี่
มันที่มันไม่ยาง แล้วครั้งนี้เลยที่เขาเปลี่ยนพื้นเห็นว่าเขาพูด
โอ
เดือนกว่าสองเดือนนั่นน่ะ
้ เอาตัวบ่ได้ขับเองบ่บ่ได้ขับ
นี่ไหม
โอ้นั่งอยู่พุ่น
แล้วคันนี้อะไรอยู่ในหาแลนซ้ายแลนนี้นั่นน่ะ
เออ
เป็นรถพ่วงกับยอนมันนี่แหละ
โอ้ตัวเป็นรถพ่วงกันยังคันนี้
นี่คันนี้จอดด้วยหันสองคันที่เขาหัดอยู่
อืม
คันนี้ก็กำลังเปลี่ยนพื้นอยู่นี่
อันนี้เพิ่นจะกลับขึ้นไปเอาไส้บ่
เราจะไปเอาซ้าย เราไปบ่ฮอดบ่ฮอดนี่นี่
ล้มตะเหิงนี่โดนไป
ว่าตั้งแต่สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าจัดกัน
เรื่องนี้เรื่องแย่เลย
เอาเดี๋ยวไปเอาหมูมันอยู่นี่นี่
โอ้ย
บอกเก็บแต่ว่ามึงโทรหามันโทรหาบอกท็อปบอกท็อปบ่มีคนไปเยอะไอ้เรื่องรถมากล้ามาแม่เราไม่อยู่กับเดี๋ยวเรา
เนี่ยก็โทรหาเราล่ะว่าหันเลยว่าเขาโทรหาเราล่ะ
อืม
ว่ารถมันถนนบ่ทันได้ตรวจทำได้เลยบ่นี่
อืมว่าสลัด
อันนี้ผู้จัดการมากินหยังเนาะ
วิขวดน้ำตก
ก็ไปเรื่องรถ
ขวดน้ำตกมีน้ำสมบูรณ์บ่นี่
บ่มีน้ำบ่มีน้ำมีหลม
เป็นแพ็คเป็นแพ็ค
บ่น้ำขวดแม่งมันหัวจุ่มลงหั่น
น้ำตุ่ม
เป็นแพ็ค
มีน้ำนี่
เอามันก็จังอยู่เป็นแพ็คดีแต่บ่ในแพ็คน้ำไหม
นี่นี่นี่บ่มี
เฮ้ย
เอามันก็ออกเป็นแพ็คดีแต่
มันแตกกันดิ
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนมึงนั่งลงนี่แล้วมึงเฮ็ดมือกำ
ว้าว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 
กุ้งกับหมาไปคุยว่าเนี่ย เฮ็ดแบบดินด้วนเฮ็ดเนี่ยมานั่งอยู่หน้ารถเราเฮ็ดเออ
ว้าวว้าวว้าว
เขาบ่ฮู้ว่ามึงเป็นมึงดอกเพื่อน มาเดี๋ยว
ก็บิดหนาไว้ตัวเอาใส่
เออเอามือกุมกับหมาไปตัวเพื่อน
เอาการ์ดใส่หนา ตั้งการ์ดขึ้น
มานั่งลงเรามือกุมกับหมาไปแล้วกูสิถ่ายรูปให้นี่
ตั้งการ์ดขึ้นดิ เสียวรถไฟมาแบบนี้
ฮะ
เอารถไฟมา
รถบอรถถารถพ่วงอยู่
รถพ่วงไป
โอ้เดี๋ยวรถก็ถามรถเทียบเลย
โอ้ถานี่คันหนึ่ง
ถามรถยก รถคนยกคนนึงถือว่าปกครองดีนี่
มานี่มานี่มานั่งหน้ารถนี่
บอกว่าว่าที่กูทั่วเลย
เฮ็ดนั่งละคุ้มกับมับแม่
กูไอ้คนเป็นเมียนะ
เอาจอย จอยไทยเขาเขาสินั่งเอง
โอ้ย
ว่าแม่นไม่ดีโดน
ถ่ายรูปถ่ายตะลูปไปสินะ
เอาเบียร์ไปเสื่องหมา
เลี้ยงงัวยังว่าได้กำไรหลายกว่าอยู่ ไอโฟนแสงคือแจ้งแท้วะ
ไม่ละค่ะไปนี้ได้
มันมีไฟให้อยู่
ไหน
มันไปพออันนี้คนต้น
โอ้
วิวิเธอมันตกใจ
ท่านได้ทะเบียนสิ
มันบอกว่ามันอย่าง
ท้ายข้างหลังนี่แหละ
โอ้ยเขาหูจักอยู่ว่าเธอน่ะ
บ่หูดอก
โอ้ยทำไมให้กันเรื่องมาไหน
ปัญญาอ่อน
ถ่ายไป ถ่ายไป
กูว่ามึงไปเอาเทเลอร์บักเอ็มเลยแกไปโค้งมาน่ะ
บ่ถ่ายให้มันเห็นรถน้ำแดงเห็นไกลๆ
เห็นเบิดแล้ว
เด้
ไปเอาเทเลอร์บักเอ็มแกไปโค้งมาน่ะโยกขึ้นกูรวยมันแล้ว กูต้องขายมึงต้องถามประกันนี่มันหลอกสองผมแล้ว
รถช่วยมาแล้วค่ะอีกคันหนึ่ง มาสองคัน ตำรวจก็ มาช่วยรักษาความปลอดภัยค่ะ เพราะว่ารถเส้นนี้มันวิ่งเร็ว
มันโซ่เสียเกี่ยวโซ่หาแต่แก
มันแตกจังเลย
อันนี้เขาใส่
โอ้ด่วนมาจากอุดรเลยนะ ว่าครับกันมาส่งรถพอดีวันนี้ก็เลยมันก็เลยโทรหา โอ้ยได้รับจับแล้วตัวนี้ไหม อ่ะรถลากของเราประจำการครับ
มาสองคันอันนี้วิริยะสิ อันนี้วิริยะของประกัน แม่นบ่
คันนี้จะเป็นตัวประคองนะ คันขาวนี่น่าจะเป็นคันที่ ดึงวินขึ้น
เกือบขวมเนาะแม่น่ะ ต้องออกห่างๆนะคะเพราะว่ากลัวสลิงขาด ต้องออกห่างๆเลย เส้นยาวอยู่นะ แมคโครมาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งทำถนนใหม่ มันรถหนัก ต้องเอารถลากเบาๆค่ะ ต้องหยุดก่อนนะคะรถ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังจะทำการลากขึ้น รถคันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านหนูนะคะ เป็น รถของอ่าร้าน ก่อสร้าง ร้านจักรพงศ์ก่อสร้าง อยู่ตำบลยาง มาดูค่ะว่ามันจะขึ้นไหม เตรียมพร้อม ยังยัง ยังก่อนยังก่อน โอ้ เหมือนจะขึ้นยากๆหน่อยนะ มันดึงข้างๆ เปลี่ยนแผนใหม่ค่ะ แผนแรกไม่ ไม่ขึ้นค่ะ ไปอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องดูไอ้ผู้จัดการค่ะ ร้อง ถอยเลย ถอยเลยค่ะ ว่ายุ ดูมานานแล้วมันเป็นเสา เสาปูนหรือเสาอะไร เสายางพาราค่ะ อืม อันนี้ดึงข้างหน้าสิ
ไม่รู้ว่าเขาจะดึงแบบไหนนะแต่ว่ากลับรถมาครับ
เป็นแต่ดึงยากแห้งเถอะ ขึ้นยาก
คันนี้น่าจะขึ้นนะเพราะว่าคันนี้หัวหนักคันนั้นน่ะดึงมากๆล้อน่าจะยกเอาครับคันนั้น ดูตัวห้ามล้อครับ แต่ไอตัวห้ามล้อที่คันที่เราเห็นอยู่โคราชเขาจะผูกติดกับรถเลยนะ ใหญ่ใหญ่กว่านี้
ตำรวจไปแล้วบ่แม่สลิงนี่แม่อยู่นี่
เออมันจะดึงข้างบนนู่นกระบะนู่นสายมัน
เอาสลิงมันคือคืออยู่ทางล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดึง
บ่แม่นมันดึงทั้งสองอันดิ
ดึงข้างบน
จักแล้วสลิงมันอยู่นี่ไหมอันนี้นะ ขันมาทางนี้บ่เป็นตาย่านขันมาทางนี้เป็นตาย่านมันขึ้นโน้น
ขยับขึ้นมานิดนึงดู
ล้อยกเลยแหม่นักว่านะก็คิดเบิ่งรถเบียง <laughs> มันดมเหี่ยวอยู่ของนะอิหยังอิหยัง
ขยับดูครับ
มันขยับไหมนั่น ขยับไหมนั่น เออ มาค่ะรอบนี้
รอบนี้
มาดูกันรอบนี้เลยค่ะ
รอบนี้
ขยับอยู่นิดนึง
เอออ่ามันก็ยังขยับอยู่นะ
เออ
เออเออเออนั่นมาแล้วมาแล้ว เออเออเออมาแล้ว เห็นไหมดึงองศานี้ได้จริงๆ ได้จริงๆครับได้จริง
ปั้นขึ้นจ้ะ
ๆฮะถ้าดึงองศานี้ได้จริงๆเพราะว่า มันแรงแรงดึงมาข้างหน้าไงถ้าถ้าดึงไปทางโน้นแรงดึงมันไปด้านข้าง อ่ามีสิทธิ์แล้วครับ ขยับคันนี้ออกมาอีกนิดทีนี้น่าจะมีโอกาสครับ แสดงว่ายับผู้จัดการไปรักมันไปเลย
นั่นละถ้าเจ้าเห็นมาทางนี้แล้ว
อันนี้ประกันชั้นหนึ่งนะครับจ่ายทุกอย่างทุกกรณีครับ ประกันทั้งรถประกันทั้งของนะครับ ประกันชั้นหนึ่ง เอามา ขึ้นแน่นอนรอบนี้ ปั่นเลย เข้าเกียร์ไปเลยคันนั้นน่ะ แหมกันชน มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง รถจะเอียงนะเอียง เอียงแต่ก็มานะ เอียงเอียงแต่ก็มาครับ เหมือนท้ายจะปัดลงล่างนะครับแต่ก็ขยับอยู่ เจ้ายักษ์ใหญ่ขึ้นมา โอ้หน้าเวียงเลยครับคันนี้ มันขยับเพราะว่ารถคันนั้นอ่ะปั่นช่วยนะ เนี่ยรถคันที่ติดลมอ่ะมันล้อมันหมุนมันก็ขยับ แต่พอขยับปุ๊บท้ายมันก็ปัดลงไปข้างล่างนะครับ
อืม
นี่ครับ เอา
อืม ฟันปลาหัก มองได้ฟันปลามองนั่นสิ มองรถสิบล้อนั่นสิเธอ ฟันปลาหักอะ
รอบนี้ดึงข้างบนครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่ดึงข้างบน มา เจ้ายักษ์ ขึ้นมาก็โดยดี ขยับแล้ว
อืม ขยับแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ รถคันนั้นก็หมุนล้อช่วยนะครับ ปั่นช่วยครับ อันนี้เตรียมหาที่มันแข็งๆนะครับเพื่อที่จะเอาล้อหน้าขึ้นมา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เย้พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโชเฟอร์ คนขับ ใจเย็นเด้อ ต้องขยับคันข้างหน้าออกก่อน โอ้เปอร์เซ็นต์เยอะแล้วครับ แบตผมก็จะหมดแล้วเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ต้องขออภัยนะครับในความไม่สะดวกครับรถที่กำลัง จะมานะครับต้องขออภัย เหลืออีกนิดเดียวก็ขึ้นแล้วครับ รอบที่แล้วก็
อืม
ไม่ติดครับโอ้ ให้ให้เขาดึงก่อนให้เขาดึงก่อน อย่าเพิ่งดิ้นให้เขาดึงก่อน ให้รถดึงก่อนอย่าเพิ่งดิ้น อ่า รถยังไม่ดึงเลย หัวมันก็ปักลงไปแล้วนะ ไป ขึ้นแน่นอน
ขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้โห
โล่งอก
เก่งมากเพื่อน ประสบการณ์เยอะจริงๆครับ
ผู้สาว ผู้สาวค่ะ รถสวยค่ะ รถคืองามแท้ รถ รถคนวัว เออสวย ตัวลูกอยู่ด้านหลังค่ะ ตัวลูกลงนิดเดียว
มันมันบ่ขี่วะแต่ว่ามันเหี่ยวอย่างเดียว
มันบ่มีแนวสิขี่มันบ่ได้กิน เดี๋ยวนี้น้ำมันแฟบเบิดแล้วพามันไปกินน้ำเดี๋ยวนี้
ต้องจ้อยก็มองวะ
นี่ นี่ จุกบ่ จุกบ่
นะมันมันจะเอารถไปไทยแล้ว
ใส่หยัง
ใส่ลูกมันเด็ก
ต้องดึงขึ้นอีกวะนะ ดึงขึ้น
อย่าไปหาเห็ดเอาเบี้ยไปเสื่องหมาเด้อ
<laughs> ผู้จัดการก็อยากกลับบ้านแล้ว
ห้องหันห้องเสียงต้องอมสเต็ปซิลกับไป
<laughs> เสียงแหบวะ
เออ
<laughs> เสียงแหบครับเราผู้จัดการ ถ้าถอยไม่เข้ามึงเอาใบขับขี่ไปคืนเลยนะ เฮ้ยอันท้ายเขาเทียเดียวก็เลยเอาใบขับขี่ไปคืนหมออเลย อ่าเข้าแล้ว
อืม
เอามันไม่ล็อกบ่ ได้โยได้โยได้ต่ออีกปีหนึ่งโยเพื่อน
ผมไปตามอยู่ไปที่ แต่ไม่มีคนบอกไง
โอเคครับผม เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะครับ Top Truck Thailand นี่แหละเขาว่าจะไปเอาเมียผู้จัดการว่าจะไปหาเมียผู้จัดการมันคำก่อน
ไม่ได้เมียผู้จัดการเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เจ๊ แอม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ